เป้าประสงค์หลักของท่านเลยก็คือท่านอยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้นะครับ นี่คือทิวแถวของต้นสะเดานะครับ ปลูกแบบถี่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมเรียงเป็นแถวเลยนะครับคะนาไม้เศรษฐกิจโอ้โหสุดยอดนะครับ ดูดีมากๆนะครับ นาก็ทำได้ ต้นไม้ก็เติบโต สุดยอดโอ้โหคุณผู้ชมครับ ทิวแถวพะยูงเนี่ย คนรวยก็ทำกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ อนาคตนี่แบบมีแต่เงินกับทองทั้งนั้นเลยนะครับนี่ สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมภาคภูมิใจที่จะนำเสนออย่างยิ่งนะครับ ก็คือผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนทุ่งนางพญานะครับ ของคุณน้าพงษ์ธวัช อวงประโคนนะครับ แห่งบ้านผันเพนนะครับคุณผู้ชมครับตำบลเขาดินเหนืออำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บริเวณนี้นะครับพื้นที่หลักๆนี่ก็จะมีอยู่4ไร่นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เสริมอีกนะครับนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูการปลูกต้นไม้ป่านะครับ อยู่ในสวนยางพารานะครับ ซึ่งความสวยงามจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับอันนี้เป็นสวนที่อยู่ในร่องยางพารานะครับคุณผู้ชมก็จะมีต้น อันนี้จะเป็นพะยูงนะครับ นี่ต้นพะยูงนะครับนี่ครับแถวพะยูงนะครับ ในร่องยางพารานี่จะเป็นสวนพะยูงนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ก็จะมียางนาบ้างนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือส่วนนี้ครับคุณผู้ชมต้นนี้นะครับเจ้าของนะครับ ท่านบอกว่าดั้งเดิมทีเนี่ยปลูกยางพาราเช่นกันนะครับ ปลูกเหมือนกับฝั่งนี้แหละนะครับ แต่ว่าต้นยางพารามันตายครับ ท่านก็เลยชี้มาให้ดูต้นนี้ครับคุณผู้ชมซึ่งผมก็ดูแล้วมันก็ตายจริง ๆ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงดูปลายมันนะครับนี่ครับ มันตายท่านก็เลยคิดไอเดียว่าอาจจะเอาต้นไม้ป่ามาปลูกครับซึ่งก็เป็นผลที่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่คือต้นไม้นะครับ บางต้นนี่5 ปีนะครับ ท่านบอกว่าต้นแรกๆนี่จะปลูกไว้ก็คือ5 ปี แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ4 ปีนี่ครับ มีต้นอะไรบ้างครับเนี่ยครับ ยางนาครับคุณผู้ชม มียางนา มีมะพร้าวนะครับ มีตะเคียนนะครับ มีตะเคียน ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นสักครับคุณผู้ชมกลางๆนี่ก็จะมีต้นสะเดานะครับ ต้นสะเดาก็มีนะครับซึ่งยางนานี่จะสวยนะครับลำต้นเขานี่จะสูงมากๆเลยนะครับกาด้วยสายตานี่น่าจะสักประมาณสัก 6-7 เมตรเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยคืออายุ 4-5 ปีนะครับนี่โดยเฉพาะต้นข้างๆผมนี่จะสูงมากๆเลยนะครับ ดูแล้วงามตามากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โหงามครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาบุกไปดูฝั่งนู้นนะครับ ที่มีต้นสักเยอะๆนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับแต่ดูสายตาเนี่ยนะครับ8 เมตรไม่น่าจะอยู่นะครับ ความสูงเขานี่นะครับถ้าไม่ว่า10 เมตรหนุนนะครับ สูงและสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับการปลูกต้นไม้นะครับ เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเรานะครับ รวมไปถึงนะครับทำให้ เรามีพื้นที่นะครับ ป่ามากขึ้นเรามีอากาศที่บริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่ง คุณพงษ์ธวัชนะครับท่านก็ได้แนวคิดนี้มานะครับและก็เป็นเป้าประสงค์หลักของท่านเลยก็คือท่านอยากจะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ พื้นที่ที่เป็นสวนยางพาราที่ท่านปลูกตรงนี้นะครับ พื้นที่4 ไร่นะครับคุณผู้ชม ไม้ป่านี่ท่านลงหมดเลยนะครับคุณผู้ชมลงเต็มทั้ง4 ไร่เลยนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้นะครับในร่องยางพาราเนี่ยท่านก็ลงนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นต้นยางนานะครับ ส่วนที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมถ่ายตอนแรกก็จะเป็นต้นพะยูงนะครับคุณผู้ชม นี่ นะผมจะพาคุณผู้ชมไปดูต้นที่เป็น5 ปี <laughs> นี่นะครับต้น5 ปีมันจะสูงขนาดไหนนะครับ นี่ครับ นู่นครับต้นใหญ่ๆตรงนู้นนะครับ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นพะยูงนะครับพะยูงทิวแถวเขาก็จะเป็นเรียงไปเลยนะครับนี่5 6 ต้น7 ต้นนี่นะครับเรียงมานะครับ ความสูงเขาก็จะโอ้โหถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นสักครับ เนี่ยเราเห็นแบบนี้นะครับสวยมากนะครับ ถ้ามีการตัดหญ้าออกนี่เราจะมองเห็นแบบ มิติต่างๆนะครับอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งท่านก็ค่อยๆตัดมานะครับตัดหญ้ามา นี่ครับต้น5 ปีครับนี่ เนี่ยโอ้โห งามๆเลยครับคุณผู้ชม ตรงนี้มี2 ต้นนะครับต้นสักอีก2 ต้นแล้วก็ปิดท้ายด้วย ยางนาตรงนู้นนะครับนะครับ สวยๆเลยนะครับเนี่ย มาอีกแถวหนึ่งนะครับ เนี่ย แถวนี้ก็5 ปีนะครับ5 ปีเช่นกันนะครับ ต้นสวยๆนะครับ ก็จะเป็นไม้ป่าเป็นไม้เศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับต้นสักต้น ตะเคียนนะครับต้น ยางนานะครับ แล้วก็พะยูงนะครับที่ผมเห็นมาเนาะนะครับเนี่ย อันนี้มันจะมี เครือไม้เถาไม้มาเกาะมาเกี่ยวเนาะ อ่ะ นี่ครับ อันนี้นะครับจะเป็นต้น พะยูงนะครับคุณผู้ชมนี่ต้นนี้ใหญ่นะนี่ นะครับพะยูงใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับน่าจะปลูกก่อนเพื่อนนะครับต้นนี้นะเนี่ยครับ เนี่ย ความงามของเขานี่สุดยอดเลยนะครับนี่ ข้างๆก็จะเป็นต้นสักนะครับต้นสักต้นยางนายางนายางนานะครับ3 ต้นต่อกัน ฝั่งในร่องยางตัวนี้ก็จะเป็นต้น พะยูงนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับผมถามว่าท่านเอามาไว้ ทำไมนะครับนี่ตรงนี้ต้องบอกว่า มีคนหัวเราะท่านบอกว่าเขาไปซื้อนะครับ เอาไปให้วัวให้ควายแต่ท่านน่ะซื้อมาให้ต้นไม้นี่ มันเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับนี่มีเห็ดออกด้วยนี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ มันเปื่อยมันย่อยนะครับ มันก็เป็นปุ๋ยนะครับ ไม่ใช่อย่างอื่นเลยนะครับเนี่ย โซนนี้จะเป็น ต้นสะเดานะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับสะเดาที่จะเยอะนะแถวนี้นะครับ ยางนาก็มีนะครับคุณผู้ชม เนี่ย เห็นไหมครับอุ้ย ต่อไปเนาะอนาคตข้างหน้านะครับ แถวเนี้ย เมื่อมันต้นใหญ่ขึ้นเนาะมันก็จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้ามองในแง่เศรษฐกิจนะ แต่ว่าถ้าเรามองในแง่ เป็นเชิงธรรมชาติเนาะเชิงอนุรักษ์เราก็จะมีต้นไม้มาช่วยให้เราได้หายใจแบบง่ายๆแบบสบายๆมีออกซิเจนเยอะๆนะครับเนี่ยนี่คือประโยชน์ นะครับ ชาวบ้านก็จะได้มีเห็ดนะครับในการ เก็บไปกินได้นะครับนี่ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชม ทางเข้าตรงนี้ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่คือทิวแถวของ ต้นสะเดานะครับ ปลูกแบบทีๆเลยนะครับคุณผู้ชมเรียงเป็นแถวเลยนะครับ นี่ เรียงยาวไปนะครับเอ้ยนี่นะครับ งามมากๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ย โอ้ดูแล้วแบบ จินตนาการถึงอนาคตเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มใหญ่ของสะเดานะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็ยางนานะครับ ส่วนต้นยางพารานะครับตอนนี้เขาก็ยังทำหน้าที่ของเขานะครับ กรีดก็ยังได้ย้ำยางไปอย่างดีนะครับน้ำยางก็ไหลดีเนี่ย ผมสัมภาษณ์ว่า ต้นยางนายางพารานี่อายุเท่าไหร่ท่านบอกว่าประมาณ 10-11 ปีนะครับ ยุคนี้วัยเนี้ยวัย 10-11 ปีนี่กำลังดีนะครับ เรียกได้ว่ากำลังให้ผลผลิตน้ำยางอย่างดีนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูทิวแถวนะครับ ของต้นสักนะครับนี่ครับ ต้นสักเหล่านี้นะครับ5 ปีนะครับคุณผู้ชม เนี่ย สูงใหญ่นะครับ แทงยอดขึ้นไปหนึ่งอุ้ยตรงขึ้นไปหนึ่งนะครับ งามๆเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ย พื้นที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านฉันเพนนะครับคุณผู้ชม บ้านฉันเพนตำบลเขาดินเหนือ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นพื้นที่ ทุ่งสวนนางพญานะครับ สวนทุ่งนางพญานะครับ นี่ครับ เราเห็นต้นไม้ป่ามันเติบโตขึ้นนะครับในทุกๆวันนะครับ เราก็มีความสุขใจเนาะ เนี่ยครับ ปลูกไว้เถอะครับคุณผู้ชม ปลูกไว้ในนาเรานะครับในสวนของเรา มันก็จะเป็นผลประโยชน์ที่ดีกับเรานะครับ ปลูกไว้ในนาใครก็จะเป็นเจ้าของคนนั้นแหละนะครับ ที่สำคัญก็คือเรามีความสุขนี่แหละเนาะเรามาเยี่ยมมาชมนะครับเรามาเห็นเขา นะครับนั่นเห็นไหมครับ ข้างในมีแต่ต้นยางพารานะครับ ที่ปลูกแทรกสลับด้วยต้นยางนานะครับ ดูดีนะครับ และทีนี้ด้านหน้านะครับคุณผู้ชม โซนฝั่งนู้นนะครับ ท่านบอกว่าเป็นของหลานของท่านนะครับ หลานท่านนี่เป็นนางพยาบาลนะครับ ท่านก็เลยตั้งชื่อว่าสวนทุ่งนางพญานะครับ <laughs> นางพญาก็คือนางพยาบาลนะครับ เป็นการเล่นคำนี่สุดยอดนะครับ มีไอเดียที่ดีมากๆ น่าสนใจนะครับ คุณพงษ์ธวัชนี่นะครับ ท่านก็เลยทำพื้นที่ของหลานนะครับ ซึ่งท่านเลี้ยงเหมือนลูกนี่นะครับ ให้เป็นพื้นที่ป่าด้วยปลูกไว้ให้เขา นี่ เป็นคนที่แบบว่ามีไอเดียที่น่าสนใจนะครับ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของหลานท่านนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ น่าจะเพิ่งลงทำนานะครับ ผมจะไม่ลงไปนะครับ แต่ผมจะถ่ายดูมุมกว้างๆนะครับ ก็จะเป็นต้นยางนานะครับ มีต้นกระถินนรงค์นะครับ ต้นสะเดานะครับ ต้นพะยูงนะครับ สลับกันไปนู่นนะครับ มีต้นกล้วยด้วยนะครับ กล้วยนี่ ก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะครับนี่ครับ นี่เขาก็จะเติบโตนะครับ นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วเดินไปดูฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเขาดันดินนะครับ ท่านก็ดันดินเขาบอกว่าทำให้คูมันใหญ่ขึ้นตอนแรกปลูกมันตาย นะครับท่านก็ดันดินให้มันคูใหญ่ขึ้นสูงขึ้นเพราะว่าท่านต้องการที่จะปลูกสักปลูกสักนี่ก็คือมันไม่ต้องการน้ำเนาะมันต้องการน้ำน้อยไม่ใช่มันต้องการน้ำ ถ้าน้ำท่วมขังนี่มันก็จะตายนะครับผมปลูกก็ตายเหมือนกันเนาะ ท่านก็เลยดันดินให้มันสูงขึ้นเป็นคันคูที่ใหญ่ขึ้นแล้วท่านก็ปลูกนะครับซึ่งผลก็ ดังที่เห็นนะครับสวยงามส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นต้นพะยูงนะครับเนี่ย5 6 7 8 9อู้ไม่ใช่สินู่นไปถึงนู่นหนึ่งโอ้ยคุณผู้ชมครับ ทิวแถวพะยูง เนี่ย คนรวยก็ทำกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ อนาคตนี่แบบมีแต่เงินกับทองทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ตอนนี้เป็นทองสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับนี่ พะยูงล้วนๆนะครับฝั่งนี้จะเป็นแถวไอ้ต้นสักอุ้ย นาก็ทำได้ต้นไม้ก็เติบโต สุดยอด เนี่ยพะยูงเหล่านี้นะครับโตมานี่โอ้โหมีแก่นนี่ ต้นละหลายเป็นแสนเลยนะครับ <laughs> พูดไปแล้วก็แหม เนาะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมมีพื้นที่เนาะ ไม่ได้ทำอะไรเนาะนะครับเนี่ยครับ จัดไปครับคุณผู้ชม ปลูกต้นไม้เลยครับเนี่ย ทิวพะยูงแถวเดียวนี่จากนี่ไปถึงนู่นไม่ใช่ธรรมดานะครับ มีเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยอุ้ยเนี่ยข่าก็มีนะครับนี่ เห็นไหมครับ ปลูกข่าก็ได้กินข่านะครับปลูกข้าวตรงนู้นได้กินข้าวปลูกพะยูงนะครับต่อไปอนาคตมีแก่น นะครับถ้าเราเดือดร้อนเราเอาไปขายได้เป็นเงินนะครับต้นหนึ่งนี่โอ้โหเป็นเงินเป็นทองเยอะนะครับเยอะ อย่าพูดเลยหลักหมื่นเนี่ยหลักแสนนะครับพูดหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งแพงนะครับ นี่ครับ ยางพาราฝั่งนี้นะครับ ท่านก็ได้เก็บนะครับ เอาไปขายนะครับโลละ20กว่าบาทนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นยางก้อนถ้วยนะครับ เนี่ยแต่เนี่ยผมชอบต้นนี้นะครับนี่ ไอ้ประเภท นี่ครับ ต้นพะยูงนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพามาชมต้น นี่ครับ ต้นสักนะครับ เห็นไหมครับ นู่นนะครับ สักทั้งนั้นเลยนะครับ แต่มาตรงนี้ก็จะมียางนาหน่อยนะครับ แต่นี่ครับคุณผู้ชม ทิวสัก คุณผู้ชมเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ มันสวยนี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมนี่ชอบมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ คันนาไม้สัก คันนาไม้เศรษฐกิจโอ้โห สุดยอดนะครับ ดูดีมากๆนะครับ ต้นนู้นจะเป็นต้นไม้เก่านะครับเหล่านู้นจะเป็นต้นไม้เก่า ตรงนั้นนะครับ ท่านบอกผมว่า เป็นต้นพะยอมนะครับ แล้วมีคนมาถากนะครับ ซึ่งท่านก็เสียใจอยู่เพราะว่าท่านไม่อยากให้ใครมาทำร้ายต้นไม้เนาะ นะครับเวลาเราอยู่กับต้นไม้เราก็จะรักต้นไม้นะครับ คือพะยอมมันมีประโยชน์หลากหลายเนาะ บางคนก็จะเอาแก่นเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะ <laughs> เปลือกก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ บางคนก็เอาไปเคี้ยวนะครับ บางคนก็เอาไปทำไอ สารกันบูดนะครับ เพราะว่ามันเอาไปทำสารกันบูดได้เวลาดองอะไรต่างๆนะ ดองผักดองอะไรก็เอาเปลือกไปใช้ได้นะครับ มันเป็นสารกันบูดชั้นดีนะครับ ของหมักของดองใช้ได้นะครับ ท่านก็เลยไม่อยากให้ใครเข้ามาโดยมักง่ายนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมมาชมต้นไม้สวยๆนะครับ ที่ สวนคุณพงษ์ธวัช อวงประโคนนะครับ ขออนุญาตท่าน ท่านก็ยินดีที่จะให้มาถ่ายทำได้นะครับ เพื่อเป็นการ ให้แรงบันดาลใจกับคนอื่นต่อไปนะครับ ในการปลูกป่านะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะจบไว้ตรงต้นพะยูงสวยๆนะครับ ตรงนี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ